ตอนนี้เราก็อยู่ในโซน Intelligent Mobility Showcase นะครับอ่าตอนนี้เราก็อยู่กับตรง Neolix รถเรียกว่าคันเล็กน่ารักมากครับผมใครเดินผ่านมาเนี่ยหยุดดูกันเยอะแยะเลยครับผมอ่ะเราก็อยากรู้นิดนึงครับว่าคันนี้เนี่ยแบบว่าปัจจุบันเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรกันบ้างเหรอครับ
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีน้อง
อ่าน้อง
เจมส์อาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ก็คือชื่อพัทราวันนะคะ จากบริษัทนากาเซ่นะคะ ก็วันนี้ที่ทางเรานะคะนำสินค้ามานำเสนอเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งเนาะเป็นยานยนต์ไร้คนขับ
อ่า
ซึ่งน้องเนี่ยน้อง Neolix คันนี้นะคะ ก็สามารถจะขับเคลื่อนได้โดยได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคนขับค่ะ ก็สำหรับฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ ก็มี สาม ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกเนี่ยก็คือเป็นเอ่อ retail store นะคะ เป็นรถขายของ โดยที่สินค้านะคะ สามารถจะบรรจุทั้งที่เป็นของร้อนของเย็นได้เลย
อืม
แล้วก็สามารถจุได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมในการบรรทุกสินค้าในการจะไปขายของได้เลยค่ะ
อืมโอ้แสดงว่าในส่วนอุณหภูมิก็คือไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ ทั้งได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลย
อืม
แล้วก็มีฟังก์ชันที่ สอง ด้วยก็คือเป็นฟังก์ชันการขนส่งสินค้า
อ่า
นะคะซึ่งถ้าเกิดที่เอ่อเพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะเราสามารถที่จะ customize ให้กับลูกค้าได้ว่าฟังก์ชันในการส่งสินค้าเนี่ยอยากให้ใช้ตีกล่องเป็นจำนวนเท่าไหร่
อืมขนาดเล็กขนาดใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ได้ด้วย ได้เลย customize ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะส่งของก็คือเพียงแค่เอาของนะคะ ใส่ไปในสักตู้หนึ่งแล้วพอไปถึงปลายทางก็ต้องมีลิงก์ คิว อาร์ code ในการสแกนว่าน้องคือของของของลูกค้าท่านนี้นะคะ
อ่าก็มีการตรวจสอบว่าคุณเอาของไปถูกนะอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับรถตรวจการนะคะ เรียกว่า Patrol Function ทำหน้าที่แทนเหมือนทางพี่ทางคุณตำรวจนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยจะมีทั้งเอ่อระบบเรดาร์
อืม
LiDAR กล้องเซ็นเซอร์รอบทิศทาง เพราะฉะนั้นเวลาน้องเดินไปไหนเนี่ยเขาก็จะสามารถเก็บข้อมูลของผู้คนที่เดินอยู่ตรงนั้นได้หมดเลย ก็ทำหน้าที่แทนพี่ตำรวจได้เลย พี่ตำรวจก็พักผ่อนได้ <laughs> นะคะ
โอ้ในส่วนฟังก์ชันที่สามนี้เรียกว่าแก้ปัญหาเรื่อง safety ก็เรียกว่า
ใช่
ตำรวจอาจจะดึกๆอาจจะไม่สะดวกออกมาเดินมากก็มีน้องมาทำหน้าที่แทนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
อืมโอ้แล้วในสองส่วนแรกนี้ก็เรียกว่าตอบไลฟ์สไตล์คนยุคปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้การสั่งอาหารออนไลน์การสั่งของ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
Shopee Lazada ก็เรียกว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันแล้วใช่ไหมครับพี่ปิ่น
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อืมปัจจุบันนี้สามารถขนส่งครั้งหนึ่งนี่ได้เยอะไหมเหรอครับ
ก็เอ่อถ้าถ้าตีเป็นจำนวนเอ่อเป็นกิโลกรัมนะคะ ได้ สามร้อย กิโลกรัมนะคะ
อืมถือว่าค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า แล้วน้อง Neolix นี่ก็สามารถเรียนแบบว่ามีการใส่ระบบ Data Mapping ให้เรียนรู้เส้นทางอะไรแบบนี้ได้ด้วยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็แน่นอนนะคะเอ่อเราจะต้องมีการให้ความรู้น้องก่อนว่าอยากให้น้องเดินไปทิศทางไหน เขาจะเรียกว่าเป็นการทำ
อืม
mapping กันนะคะ ว่าให้น้องเดินไปสู่ทิศทางไหน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องก็จะมีระบบ เอ ไอ ในการทำความเข้าใจเองด้วยว่าไปในจุดตรงนี้คนเยอะ เขาก็จะจอดถ้าเป็นเวอร์ชันขายเอ่อ
อืม
retail นะคะ ก็จะจอดนานหน่อยได้ด้วยเหมือนกัน เพราะเขาก็จะมี เอ ไอ ในการเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน นะคะ
ปัจจุบันมีเคสใช้งานจริงในต่างประเทศหรือในประเทศไทยเราเองบ้างหรือยังครับ
เอ่อที่ต่างประเทศมีแล้วที่จีนแน่ๆ
อา
ที่แน่ๆเลยที่แบบว่าสามารถออกสู่เอ่อถนนของเขาได้แล้ว ถนนแบบ Public Road ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อถ้าเกิดที่ไทยนะคะก็จะมีเอ่อ use case อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ทางทีมแพทย์เอานำไปใช้ในการขนส่งยาและเวชภัณฑ์ระหว่างตึกนะคะ
อา
ใช่
อืมสามารถขนส่งของที่เรียกว่าละเอียดอ่อนแล้วใช่ไหมครับพวกยาพวกอะไรก็เรื่องของอุณหภูมิหรือความ safety ก็สำคัญใช่ไหมครับ
ได้ใช่ใช่เลยค่ะ
อาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปิ่นมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ <chuckles>